สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสที่ สามสิบ ตุลาเนาะจ้าเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ชลิสากำลังสิเดินทางไปทำงานแล้วจ้า รถไฟออกพอดีเนาะ โบกี้นี่ชลิสานั่งผู้เดียวเนาะ ข้างๆนี่ก็คือรถไฟออกนอกเมืองเนาะจ้ะเนาะ ส่วนโบกี้หรือว่าขบวนที่ชลิสานั่งอยู่นี่ก็คือเข้าเมืองเนาะจ้า บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะก็สิเป็นเงียบๆเนาะ คนบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศการเดินทางเนาะจ้ะเนาะ รถไฟที่บ้านนี่เป็นรถไฟรางคู่เนาะจ้ะเนาะ
Next stop, Padstow.
ก็คือสวนเลนกันเนาะ ไปกลับเนาะ รวดเร็วสะดวกสบายจ้ะ มื้อนี้อากาศดี เห็นแดดเนาะจ้ะเนาะ มื้อวานนี้บ่มีแดดเลยจ้า เพราะว่ามีฝนเนาะ ฝนตก ฝนตกอย่างมื้อเลยมื้อวานนี้เนาะ อากาศหนาวน่ะ ชลิสาก็เป็นแบบคันๆคอเนาะ ไอเนาะ คอแห้งๆ คนเป็นภูมิแพ้ก็สิประมาณนี้เนาะ แบบอากาศมันกลับไปกลับมานะ บางมื้อก็ร้อนนะ บางมื้อก็หนาวเนาะ บางมื้อก็ฝนตก มันก็ลม สารพัดเนาะ เออ บรรยากาศสองฝั่งทางเนาะ บ่แม่นสองฝั่งทาง บรรยากาศข้างทาง เออ เว้าให้มันถูกเนาะ เบิ่ง
This train will stop at Padstow.
บ่ มีคนเลยนะโบกี้นี่เนาะ เพิ่นจะจอดป้ายนี่แล้ว มีผู้โดยสารหลายบ่ ถ้าเข้างานแปดโมงก็คนหลายเดะทุกคน คนจะขึ้นรถไฟหลาย อันนี้ชลิสาเข้างานเจ็ดโมงเนาะ อันนี้มันก็หกโมงกว่าเนาะ ผู้โดยสารก็ถือว่าหลายอยู่นะ ป้ายเนี่ยเนาะ หลายอยู่จ้า ประมาณ มันสิประมาณแบบสี่สถานีเนาะ สถานีที่ห้าชลิสาก็ลงแล้วจ้า เขาเอิ้น
This station is Padstow.
อยู่นี่เขาเอิ้นแพสโตเนาะ ยามมื้อเช้านี่คันเป็นแปดโมงน่ะคนหลายนะ คนหลาย เพราะว่ามันสิมีนักเรียนพร้อมเนาะจ้าเนาะ มีนักเรียนพร้อม ตอนนี้มันหกโมงกว่ามันบ่มีนักเรียน มันก็เลยบ่ คนบ่หนาตาปานใดเนาะ อืม ประมาณนี้นะ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็จะออกแล้วเนาะ เดี๋ยวสถานีข้างหน้านี่ Riverwood นี่คนน่าจะหลาย เดี๋ยวมันจะข้ามน้ำเนาะ เดี๋ยวจะได้เบิ่ง อ่า ตอนข้ามน้ำเนาะ มีป่าโกงกางพร้อมเนาะ ไปลุ้นนำกันเนาะจ้าเนาะ ว่าน้ำสิขึ้นหรือน้ำสิลงเนาะ นี่เลยจ้าป่าโกงกางเนาะเห็นปะ เราจะข้าม สะพานข้ามน้ำเนาะจ้ะอุ้ยน้ำขึ้นนะ น้ำขึ้นเนาะ ตอนนี้ดอกสีม่วงๆอะเต็มเลยทุกคน มันชื่อว่าดอกจาคาแรนดาเนาะ แนมไปทางใดก็เห็นเนาะ กำลังหลายเลยแหละ ช่วงเดือน ปลายเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกาเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นดอกจาคาแรนดาบานเนาะก็สิเห็นสีม่วงเนาะเห็นปะเห็นอีกล่ะ ต้นสี ดอกสีม่วงเนาะ เขาเอิ้นจาคาแรนดาอยู่หน้าบ้านชลิสาก็มีต้นหนึ่งเนาะ อยู่ใกล้ๆเรือนชลิสาเลยเป็นบ้านข้างๆกันเนาะมันอยู่หน้าบ้านเลย คนหลายเดะสถานีนี่คันเป็นตอน แปดโมงเนาะกับตอนที่ชลิสาเลิกงานนะ โอ้ยคนลงหลายคนขึ้นก็หลายคือกันเนาะเห็นบ่ บักหลายเลยจ้าเนาะบรรยากาศเช้านี้